ใครเป็น Freelance แต่ว่าอยากได้เงินบำนาญไว้ใช้ยาวๆหลังวัยเกษียณต้องดู สอง ตัวช่วยนี้ค่ะ หนึ่ง คือกองทุนการออมแห่งชาติหรือกอชค่ะ สมัครได้ถ้าไม่อยู่ในระบบบำนาญ เช่นข้าราชการหรือว่าผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า ออมเงินขั้นต่ำ ห้าสิบ บาทต่อครั้งสูงสุด สามหมื่น บาทต่อปี รัฐก็จะสมทบเงินเพิ่มให้ตามช่วงอายุค่ะ สูงสุด หนึ่งพันแปดร้อย บาทต่อปี และเมื่อครบอายุ หกสิบ ปี ก็รับบำนาญรายเดือนไปเลยตลอดชีวิตค่ะกับ สอง คือกองทุนประกันสังคมนะคะสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ซึ่งต้องเคยทำงานประจำหรือว่าอยู่มาตรา สามสิบสาม มาก่อนนะคะ ถ้าส่งครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนอายุ ห้าสิบห้า ปี รับบำนาญไปเลยตลอดชีวิต โดยคิดจากฐานเงินเดือนสูงสุด สี่พันแปดร้อย บาท แต่ถ้าส่งไม่ครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนก็จะได้รับเงินก้อนเป็นบำเหน็จแทนหรือผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ค่ะ ทางเลือก สอง และ สาม นะคะ ทางเลือก สอง เนี่ยจ่าย หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน รับเงินบำเหน็จชราภาพจากเงินสมทบเดือนละ ห้าสิบ บาท บวกกับผลตอบแทน สามารถออมเพิ่มได้สูงสุด หนึ่งพัน บาทต่อเดือน ส่วนทางเลือกที่ สาม นะคะ จ่าย สามร้อย บาทต่อเดือน รับเงินบำเหน็จจากเงินสมทบเดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท บวกกับผลตอบแทน ถ้าส่งครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนก็รับเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาท และยังออมเพิ่มได้เช่นกันสูงสุด หนึ่งพัน บาทต่อเดือนค่ะยิ่งออมเร็วส่งต่อเนื่องก็มีเงินใช้ไปตลอดชีวิตหลังวัยเกษียณค่ะ
ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม Wealth Me Up กันไว้ด้วยนะคะ